สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็ ดู MU49 ครับผมมาใส่
ใส่คนเดียว ห้ามใส่สองคน
ผานยกร่องครับนี่ได้ตัวนี้แล้ว
ซอยกันตัว
เดี๋ยวทำแน่นก่อนนี่ยังไม่แน่นเลย
มาถึงขั้นเตี้ยเนาะขั้นว่าแต่ตั้งได้เด็ก กี่ชั่วโมงแล้วโอ้100 ชั่วโมงเลยเด็104 ชั่วโมงแล้ว
เอามา
รถออกมาทุกวันเนาะได้ทำงานทุกวันเลย
ทุกวันไม่ได้หยุดสักวัน
<laughs> วันพระก็ไม่หยุดเนาะโอ้ ดูครับบัวผันต้องรุ่นนี้นี่ใหญ่ๆอย่างนี้แหละ นี่ครับงานเร่งงานด่วนก็มารอเอาเลยครับ
ใส่เองด้วย
ใส่เองด้วย
มาเร็วเกมสีไม่ให้เลย
โอ
มุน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 
อันนี้เข้าง่ายเว้ย
โอ้อันนี้ไม่ฟิต
ไม่ฟิต
อันนี้ฟิตชิบหาย
เข้าง่าย อัน
อ๋อ
นั้นฟิตหน่อย
ใบพานเดี๋ยวไปใส่เองที่บ้าน
อันนี้ของเก่า
ใบพานใบอะไร
เข้าง่ายอันนั้น
24
วัยรุ่นฟิตหน่อย
ใส่น้อยเทไม่ใส่26ฮะไม่ใส่26
ก็แล้วแต่เจ้าภาพใส่
อ๋อ ของพี่50ใส่26เลย
ว้าว มันใหญ่ดีอ่ะ มันใหญ่นี่
เนี่ยบัวใหญ่อย่างนี้มันทน
โฆษณาด้วย
พวก โตพวกอะไรเงี้ย ถ้าเห็นโตเห็นอะไรจะวิ่งใส่ด้วยยังหน่อยก็ได้
ต่อ ไม่กลัว
ต
ต่อไม่กลัวกลัวแต่ต่อ
ามรากไม้อะไรเงี้ยพยายามยกๆหน่อยไม่ต้องไปวางฝืนมาหรอก
โอ้ไม่ฟื้นน้อง
นั่นแหละ
ต้องฟื้นแล้ว
เพราะว่ายังไงขอบต้นไม้มันยกไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะมันชนรากนั่นแหละมัน save ลูกปืนเราด้วยเลย โอ้ลูกปืนตับหนึ่งไอตัวใหญ่ประมาณ300-400มั้ง
ตั้งฐานใหม่
อันนี้ของแบบพอใช้นะถ้าของดีหน่อยก็500-600เลย
ข้าวคุณข้าวสุกเลย
แต่ว่าทน
แต่ว่ามันได้ของลูกปืนใหญ่ นี่สายพานยกร่อง ใหม่ๆเลย
ตัวซิงเลย
เราเอาตั้งแต่บ่าย
บ่ายสาม บ่ายสาม
นี่ครับตัวนี้ก็จะไม่ทำอย่างนี้นะจะไม่ใส่เหล็กอย่างนี้
งานเร่ง งานเร่งจะเอารถใหม่แล้วทางนู้น
ก็ ตัวนี้เวลา ใช้งานอย่างอื่นก็ได้ครับ
ตรงนี้เลยหานกตรงนี้ตัว
ถ้ามีตัวยันตรงนี้มันจะเกะกะนะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ
โอ้เดี๋ยวขาจะซ่อม
เอาทำไมไม่คันขึ้นอีก
ให้เมียมานั่งในสามคนหนึ่ง
นะโอ้ย4-5 คนก็ได้ <laughs> 4 คนก็ได้นะ4ได้ไหม
สี่ได้
4ได้นะ <laughs> 4 คนนะ
ได้คน
ครับผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะ
ผมไม่มีอะไรมากเพราะคนดูผมไม่ค่อยดูกันเลย มัวแต่รีคลิป
มืดๆแล้วตอนนี้
ก็ตรงนี้เลยที่ซื้อมา
มันมีรถหลายตัว
พี่ยูทูบพี่ชื่ออะไร
อ๋อโอ้เขาดังจนไม่รู้จัก
ดังจนเองไม่รู้
ไปอยู่ไหนมาน่ะ
พอดี
ผมไม่ได้ดังแล้ว คนแถวบ้านรู้จักอยู่ ที่อื่นไม่รู้จัก
เขาดังจนเนี่ย
อ้าวบอก ช่วยบอกหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ช่องคลอดเลย นี่ครับตัวนี้จะเป็น
ใส่อันเดียวพอแล้ว
เป็นเหล็กกลองนั่นนี่
เริ่มเพิ่ม
นี่มันมิลปลง
6 มิล
6 มิล ดูน็อตครับแต่ละตัว บางเหรียญอันนี้เสดิง มูลตัววีมอสว่าเคย M6 นูดักเหรอ บาท ที่เสดิงว่าอันนี้กระ
ยูทูบเลย
เมื่อแต่อันนี้เสดิงพ้อง น็อตตุนน็อตตูดนะ สเน่เมื่อแต่อยู่วีเจง
นี่เคยที่ได้ตู
บาท
บอกตลาดนะเคยได้ตู
รถเดี๋ยวรถบ่รถตู้ด้วยกับมันโอ้ยเนาะ รถ
ตูบ้านตาวิบอก
หน่อย
เดิมนะ
น็อตเบอร์ 28นั่นนี่ขนาดไอ้น็อตเล็กเบอร์ 28
เมื่อแต่ เกิดปูลปรากมาแต่ติ้งโมทลายเอ้ยประบานปีไงเนี่ยน็อตวีหมดบ้าติ้งน็อตดักของเองทำไมบ้าโจ้ไปเธอทำไมเดี๋ยวนี้
ทำไม
แต่อันนี้เด็กกระอันนู้นได้เดิมเฮ็ดเนาะได้เปียกนาลีนี่
บทเดินเฮ็ดเธอจะทำรุดลื่น
หน่อยเจาะก็งี้ก็งี้ดิ
เจาะงี้
ภาษาไทยคนหนึ่งด้วย
เจาะก็ง่ายเหล็กบางเหล็กนั่นแหละ เหล็กบางเจาะง่ายทำง่าย แต่เชื่อมยากนี่ไม่ยากหรอก เดี๋ยวใบพานเอาไปใส่ที่บ้าน โดยนี่
ผมเองอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
ผมอยู่แล้ว
ใบพานตราอะไร
ครับ
ฮะ
ดาวกันไถ
ดาวกันไถ
หายี่ห้ออื่นไม่ได้
ใบเท่าไหร่
แพะภูเขาก็ 3,000 2,000 เอาลอตโต้กับใบละ 8,000 เอาไหม ใบเดียว 8,000
สงสัยจะได้อัดกลบแล้ว
ตำรวจ
ไม่กล้าเข้าป่าแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยว ยกร่องวันไหนเนี่ยพรุ่งนี้เลยนี่
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
ห้ามรีวิวอาย
เดี๋ยวไปดูพานยกร่องใหม่เด้อ
ไม่บอกที่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ